เสียงดังจะไม่ เสียงดังมากเลยขออนุญาตเลย Well oh ฮ่าฮ่าข่ากับในที่สุด เกม demo และเกมไม่ใช่ดิต้องพูดว่า และเกมในที่สุดก็เกม มาสักทีและนั่นก็คือเกม Super Dark Deception แล้วก็อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านอยู่ด้วยกันในเกม Super Dark Deception และยินดีต้อนรับสู่ คนดูคลิปคนใหม่และคนเก่าด้วยแล้วก็เล่นเผื่อใครสงสัยว่า นี่ คือเกมจริงไหมท่านตอบคือเกมจริง ผมซึ่งผมจะบอกว่าผมเคยไปเล่นเกม เคยเล่นเกม demo มาแล้ว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมไปตัดคลิปให้ดูแล้วกัน โอเค เพื่อไม่การเสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่า let's go boy Dark Deception อ้าว Hi เพื่อนเจอกันอีกแล้วนะ
Another one. How nice to have some company again.
แล้วเบียสไม่ได้เจอกันนานนะ
Come over here. Let's have a look at you.
เข้ามาใกล้สิ ผมต้องส่งตาทะลุขอบตาแล้วแหละเพื่อน เล่นมุกละไม่มีอะไรละ
You disappoint me, love. You really do.
เย็บเย็บเย็บ
So many fears. So many desires. I thought you'd be bigger.
เฮ้เบียสบอกไว้ก่อนเลยว่า คราวที่แล้วเราเล่นไปแล้วนะเพื่อน
Don't look so confused. I know everything you've got hidden in that brain of yours.
อ่าฮะ
I know all the terrible things you've done. So many good intentions laid to waste. I can see the regret eating away at your soul. <laughs> But now your time has come, and here you are, to grovel and beg. You can't go back. Only death awaits you there now.
โอเค
Fear not, love. You've got potential. I see it in you. And I can help change your fate. But if you want a new life, you're going to have to suffer
เย็บ อ่าฮะ
quite a bit to get it.
โอเค เทียบเลย ห้องของเบียส
The pieces to a powerful ring are hidden in nightmares behind each of these portals. Find them and bring them to me, and you'll get your wish. Fail, and you'll find there are fates far worse than death awaiting you here.
เออ ตัวอะไรผมอัดเลยต่อคลิปผมอัดคลิปไว้ล่วงหน้าก่อนนะโอเคนะ คนตัดคลิปฝากด้วยแล้วกันนะ ไม่ถึงผมเราเนี่ยตัวเองเลย <laughs> โอเคไปดูกันเลยดีกว่าไป ห้องอะไรเดี๋ยว ลิงโอเค ไปดูกันเลย Let's go ได้ยินเสียงไหม น่ากลัวมากเลย ใครพูดวะเนี่ยเฮ้ย เอามาเพื่อนบอกไว้ก่อนเลย ว่าครั้งที่แล้ว เราผ่านที่นี่แล้วเราไม่กลัวหรอกไป โอเค โรงแรมลิง
What a charming little hotel. Bring back any memories?
โว้ ดูดีสัญลักษณ์ของ ลิงด้วย เฮ้ นี่เป็นโรงแรมลิงใช่นะ ลิงนี่น่าจะเป็นมิตรนะดูก็คิดดิ กดมือตรงนี้หรอ ไม่เห็นมีเลย นี่ อ่ะ โอเคไปดีกว่า โทษทีว่าผม ชินกับด่านนี้ละเอาละรีบไปดีกว่า อ้าว สวัสดีเพื่อน เอ้ย โอเค เหมือนเดิม ตามเคยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เอาละเอาละ
Going up?
ยับ ขึ้นเลย เอาละเอาละเอาละมาดูสิ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ไหม โอเค
Now listen closely. See those floating bits of crystal?
ฮะคริสตัล
Those are soul shards.
โซ ชาร์จ
Fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little maze.
อือฮึ
Each crystal is a remnant of one who has met their end here.
อ๋อก็คือคริสตัลนี้คือเป็นวิญญาณที่ คนเคยมาอยู่ที่นี่แล้วก็มาจบอยู่ที่นี่ อือฮึโอเคเข้าใจละ
Gather them all, and the first ring piece will be yours.
ฮะ
One more thing. You're not alone. There are monsters in here,
โอ เค
and they're looking for you.
ฮะ monster โอเคไม่มีปัญหาไม่กลัวหรอกจะบอกไปก่อนเลยเชื่อผมดีไม่กลัวหรอก
Here, you'll need this. It can detect each shard's location.
ฮะ
It was left by the last guest to disappoint me here. A very clever girl, just not a very fast runner.
อ๋อ เขาพูดถึงผู้หญิงแฮะ
Enough instruction.
แต่ใครวะ
Break those boards and let's get this party started.
เราจะไม่พูดถึง iPad หน่อยเหรอ เย็บอ๋อ โอเคไหนสิโอ้289โอเค เดี๋ยวจัดทำไหนดี ยังเก็บไม่ได้ก็คือต้องที่ครบ แค่นั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า เก็บตรงนี้ก่อน การโกง <laughs> โอเคงั้น ไปทางนี้บ้านดีกว่า ทางนี้ดีกว่าโอเคไป let's go bye yeah ละละ easy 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 what the เสียแล้ววะ โอเคมันเปลี่ยนจากเสียอะไรจากไม้เมื่อกี้มีใครมาผลัก เฮ้ เฮ้ยโอเคไปละไปละไม่กลัวเอ้ยมันดักผม เอ้ยเฮ้ยโอ้ยมันดักมันดักดัก เอาละแถวนี้ไม่พลาดละโอ้โหมาเพียเฮ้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 ยคันเทนอยู่ด้วย คันนี้ไม่พลาดละคันนี้ไม่พลาดละคันนี้ไม่พลาดละโอเค
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
โอเคขอถอนคำพูดเลยคำนี้แล้วกัน เสียมันมาเลย มาแล้วไปแล้วอินลิงจ๋อ ไปแล้วอินลิงจ๋อ เสร็จ
Death by monkey? Oh dear, how embarrassing.
เยอะขอบคุณมากเลย ขอบคุณแต่คลังไม่ต้องแล้วกันนะ เฮ้ยมันมาเว้ยมันมามาแล้ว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 เอ๊ะเยียบ
Monkey see, monkey kill.
โอเคสิ ลิงเห็นแต่ถูกฆ่า ขอบคุณมากเลย ไม่อะ เลิก ช่างเถอะ ไม่สนละไม่สนละขอแค่เก็บให้ครบ ขอให้แค่เก็บให้ครบพอ โอเคมาแล้ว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 เฮ้ยมันโอ้โหมันดักมันดักโอ้ไปดูไปก็ได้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  ถึงมันจะต้องดักทางไหนดักทางไหน แอบแวะเก็บก่อนเอ้ยเราไม่ลงไม่ลงเราไม่ลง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 นบนบนบนไม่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 อัปเดตไม่ไม่ ไม่ไม่เฮ้ยเฮ้ย โอเคสตันมาแล้วพอดีเลยไปละ
You've gathered half of the shards. I'm impressed. I would have thought you'd have been shredded by now.
ขอบคุณครับเบียสทางไหนทางไหนต่อ โอ้โห โอเค มันฟื้นละ ผมจะเก็บตรงทางเนี้ยให้โล่งๆให้หมดก่อน โอเคโอเคทางนี้ทางนี้ เฮ้ยทำมันทางนี้วะ <coughs> มันเงียบปิดไปเฮ้ยลิงเนี่ย หรือว่ามันหาตัวเราไม่เจอปะ โอเคมันเจอแล้วไปแล้วไปแล้วไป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  โอ้โหเฉียด เฉียดชิวเฉียดชิว เอ้ยไม่ลงไม่ลงไม่ลงแล้วเดี๋ยวนี่มันดัก เนียนอยู่เนียนอยู่ อันนี้อะไรสีแดง ไอ้วิวอ๋อ มองเห็นศัตรูโอเคเอารู้แล้วมันไปมาทางไหนนบ ฮ่า ไปแล้ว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 มันทางไหน ขอดูแผนที่นิดนึงโอเคมันทางนี้ โอเคจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วอุ้ยนิดนึง มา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  เฮ้ยทางนี้มันดักทางนี้ป่ะ เฮ้ยมันทางนี้ จะเก็บไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราไม่โลภเราไม่ เฮ้ยจะติดอะไรแล้ว โอ้ยพระเจ้าเอ้ย โอเคตรงนี้ตรงนี้ มันน่าจะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยมัน เอ้ยมันดักนี่มันดักทางนี้โอ้โหมันดักฉลาด เฮ้ยลิงไม่โง่นี่หว่าที่ผ่านมามันโง่ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ดิต้องเรียกว่าเฮ้ยทำไมมันมองหาเร็ว เอ้ย จะเก็บหน่อยไม่ได้หรอคุณลิง เอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบโดนแล้ว เฮ้ยมันทางนี้อะเอาโอ้โห อุ้ยอุ้ยต้องไปทางนู้นละ โอเคมันลิงตัวหนึ่งมันจะล่อให้เราไล่โดนไล่ มันพยายามจะดัก โอเคทางนี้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  ผมมองแต่แผนที่กับศัตรูผมคิดว่ามันโกงเกินไปอ่ะโอเค เราไปทางนู้นต้องเหลืออีกนิดเดียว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 โอ้ย ขอจบคลิปแค่นี้แค่นี้ก็จบแล้ว ได้ปะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเคโอเค Let's go
No chance. The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy.
What the
Get to the ring piece before Mr.
เดี๋ยวนะ
Monkey finds you.
ฮะอะไรวะ
Dead already? That's okay. Nobody liked you anyway.
สะดุ้งเลย ได้ว่า มันมีอันหนึ่งอยู่ผมนึกแต่ออกว่ะ ผมนึกออก นี่ไง ซีแคทนี่อะไร มันนั่นไหน นี่แหละ โอ้ What is that ฮะ What คืออะไรอ่ะ อีว่ะคนนี้ชื่ออีเหรอ หรือเอสเตอร์ว่ะ อ๋อ หลบหนีจากมิติแรกเนี่ยใช่ไหม เหมือนเขาพยายามจะบอกว่า ไอเนี้ย ที่ห้องแห่งนี้ เดี๋ยวขอ ดูก่อนว่ามันยังไงกันแน่ โอเคฮะ อ๋อ เข้าใจแล้ว อีเขาบอกว่าที่ห้องแห่งนี้ มันเป็น ที่ด่านนี้มันเป็น มิตินี้ของ ปีศาจลิง ตัวแทนแห่งความบาปสัตว์เดรัจฉาน อ๋อ และไอคนนี้พยายามจะออกจากที่นี่ เขาก็เลยข้าม อีกมิติหนึ่ง ใช่จริงด้วยว่ะ ชัดเจนเลยว่า ไอปีศาจลิงนี้ตัวแทนความบาปนี่เองบาปสัตว์เดรัจฉานนะก็เลยเนี่ยฆ่าไม่รู้จักสิ้นไม่รู้จักจบ ก็เหมือนทำงานไม่มีสิ้นสุด อ๋อ อีก็เลยเขียนกระดาษโน้ตแปะไว้ตรงนี้เผื่อว่ามีคนเจอกระดาษในห้องนี้สินะ เขาก็เลย ติดป้ายไว้ ฮะ นี่คือ ข้อมูล โน้ตที่อ๋อเป็นตัวแทน เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องออกไปจากที่ก่อนแล้วกันผมไม่มีเวลามายุ่งพวกนี้หรอกต้องรีบออกไปจากที่ดีกว่า หวังว่าจะไม่เจอนะพี่เจอนะทีนี้ เฮ้ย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 ปีศาจลิงปีศาจลิงไอ้
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
ก็คือ เคมันเป็นตัวแทนแห่งความบาปของปีศาจลิงนี่เอง เฮ้ต้องรีบออกที่ มานี่เลยต้องล่อมันทีนี้โอ้ โอเคเฮ้ยมันมาเร็วมาเร็วมากมาเร็วหุยลิงมาเร็ว เอ้ยเอ้ยอ๋อ
You're making it pretty easy to root for the monkeys.
ตาย ตายกี่รอบแล้ววะ เอ้ย เอ๊ะเกมบั๊กแฮะ
Monkey see,
มัวแต่สนใจบั๊ก
monkey kill.
ครับ คุณเบียส ขอบคุณมากเลย ไม่รู้ได้ผลเปล่า โอ้มันฉลาดเนี่ย
Death by monkey? Oh dear, how embarrassing.
แสดงว่า ใครอุ้ยมันนี่ตัวนี้มาจากไหนเนี่ยมันดักมาขี้โกง เออไม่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  โอเคโอเคโอเค ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวขี้โกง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  เอาเดี๋ยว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 ดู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  ข้างไหน โอ้ยไม่ทัน ดูดูดู กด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 กัด
Monkey see, monkey kill.
โอ้ยนิดเดียว
Death by monkey? Oh dear, how embarrassing.
ก็โดน ตัวเล่นงานเลยเหรอ โอ้เกมบั๊กเจริญพร เกมบั๊กนี่ เอ้ย Yes go let's go let's go ฉลาดเว้ย ฉลาดผมฉลาดเพื่อนอย่าหลับดักนะถ้าดักนี่ผมโกรธมากเลย Yes Yes รู้ไหม โคตรน่าเกลียดที่สุดที่เคยวิ่งมาคือไอ้ลิงตัวสีดำอ่ะคือมันมาจากไหน อะไรวะอยู่ๆก็มาดักอ่ะ เฮ้ย โอ้โอ้
Shit, he knows you're here now. You need to escape. Get to the portal.
ใครอ่ะ
Hurry!
โอเคโอเคโอเค เมื่อกี้เสียงใครอะ ใครวะ เสียงน่ากลัวมากเลย เกือบตายแล้วโอเครีบหนีดีกว่า <coughs> โอ้
Run, run!
โอเคโอเคไปแล้ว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 ไปบาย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  ว้าว รอด เออทีนี้ตายกี่ตัวผมตายกี่ตัว15ตัวเลิศ คือถ้าแต่แรกผมคงไม่ตายนี้แต่นี่พอตอนท้ายคือตายเลยเหรอ นี่ผมตายบ่อยเพราะมีหนึ่งตัวสีม่วงอ่ะ มันดักหน้าเลยอ่ะ อยู่ๆก็มันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ แต่ก็ดีอะ รอด โอเคเวเวอัพ
Good. You made it.
เยี่ยมทำได้ดีมาก
And I see you met my friend sooner than I was expecting.
และ ฉัน <coughs> และฉันนี่ ดูเหมือนว่ามีเพื่อนจะมาหานะไม่ถึง ไอตัวนั่นสินะ เย็บ ใช่
Fierce. Still so persistent after all this time. Do not listen to her, mortal. She's just using you.
ฮะ
Give her the ring, and there will be consequences.
ฮะ
This is your only warning. Help her, and you will suffer.
ว้าว suffer
Pay no attention to him. His powers cannot reach you here.
อ๋อมันผ่านในห้องนี้ไม่ ได้
The ring piece. Place it at the altar. Now.
โอเค
It's been so long.
ฉันเดี๋ยว
The ring is called the Riddle of Heaven. An ironic name, don't you think? The demon's power is contained inside it, the creature of infinite cruelty that you just met.
อ๋อปีศาจ ที่คอยควบคุมเหตุฝันร้ายทั้งหมดของมิติทั้งหมดสินะ หรือนี่ก็
Malak.
ชื่อมาลัดโอเค ชื่อมาลัด
Complete the ring, and you can use Malak's power to fulfill your darkest desire.
ฮะฮะ
Or so the legend goes.
เรียบ เรียบเลย
Eight more pieces to go.
เสร็จไป
Are you ready for another nightmare?
หนึ่งเสร็จไปเลยหนึ่งเหลืออีก8พอจะฝันร้ายหรือยัง ฮ่าฮ่าเยี่ยมไม่พร้อมได้ไหมเพื่อน เอาละ ต้องขอบอกเลยว่าโคตรหนุกมากนี่เป็นเกมแรกของผมและผมซื้อเกมมาเนี่ยราคา225เหรียญ25 บาท225 บาท ผมบอกเลยว่าสนุกก็ จะบอกอย่างงี้ก็ สนุกใช้ได้แต่ ผมคิดว่ามันไม่ผ่านด่านแรกก็คือ อยู่ๆก็มีตัวโผล่มาเฉยเลยไอตัวม่วงคือผมเล่นโหมดปากกาก็คือเข้าใจได้ว่ามันมีตัวเพิ่มแต่มัน มีบั๊กอยู่ช่วงเห็นปะผมไล่วิ่งโดนไล่เป็นไล่ทีเลยก็อ่ะ ก็นี่ แค่เริ่มต้นเนาะของภาษาเขียนเนาะ ก็ถ้าคุณชอบเพจคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าคุณชอบเกมนี้หรือคลิปนี้ แล้วเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย เฮ้ยเบสทักทายหน่อยสิเพื่อนเฮ้ยแล้วก็ มาละเด้อ
I see you.
ฉันเห็นแกอยู่
I'm going to enjoy watching you suffer.
เดี๋ยว